สวัสดีค่ะทุกคนสำหรับวันนี้ทุกคนอยู่ในช่องแม่หมอก้อยจันจิราลักษณ์ค่ะแม่หมอจะมาทำนายดวงชะตาของชาวราศีตุลประจำเดือนมีนาคมค่ะอ่าเดี๋ยวเริ่มต้นด้วย ไพ่ใบแรกก็คือไพ่ที่จะบอกดวงโดยรวมของเดือนนี้นะคะแต่อาจจะเป็นครึ่งเดือนหลังนะคะครึ่งเดือนหลังของเดือนมีนาคมค่ะอ่ะมา โอ้โหครึ่งเดือนหลังของเดือนมีนาคมชาวราศีตุลนะคะค่อนข้างเหนื่อยเหนื่อยมากเลยเหนื่อยมากเหนื่อยที่สุดนะคะแต่ทั้งนี้ทั้งนั้นคุณจะมีผู้หลักผู้ใหญ่หรือคนใกล้ตัวของคุณคนใกล้ชิดจะคอยช่วยอุปถัมภ์เอ็นดูแล้วก็ support ในเรื่องต่างๆนะคะเพราะฉะนั้นคุณไม่ตายอ่าแต่คุณจะรอดคุณจะรอดด้วยว่ามีคนเข้าช่วยเหลือค่ะ อ่าต่อไป ดวงด้านการเรียนของน้องๆนักเรียนนักศึกษานะคะดวงการเรียนดวงการเรียนในตอนนี้หรือในช่วงนี้ค่ะ ค่อนข้างที่จะ อ่าฝืน อ่าอยู่แบบฝืนๆเรียนแบบฝืนๆอะไรอย่างเงี้ยค่ะมันมันเซ็งอะไรอย่างเงี้ยมันมันเซ็งจังเลยก็อดทนกันอีกหน่อยนะอีกไม่กี่วันก็หายเซ็งแล้วนะคะเพราะฉะนั้นเนี่ยทำวันนี้ให้ดีที่สุดไม่ต้องหวังอะไรมากไม่ต้องแบบไม่ใช่ว่าไม่ต้องหวังอะไรมากคือทำวันนี้ให้ดีที่สุดแล้วพรุ่งนี้มันก็ดีเองความเบื่อในวันนี้พรุ่งนี้มันก็หายนะคะมันเป็นอย่างนี้แหละค่ะน้องๆค่ะ <laughs> ชีวิตมันก็เป็นอย่างนี้แหละค่ะ พอหนูหนูโตขึ้นมาเป็นผู้ใหญ่แล้วหนูจะรู้ว่ามันเซ็งกว่านี้อีก <laughs> อ่าอิสระอาจจะได้มาแต่มันก็มากับความเหน็ดเหนื่อยเนาะด้วยความการหาเงินด้วยตัวเองน้ำพักน้ำแรงอ่าแล้วคราวนี้เราก็จะกลายเป็นคนบ้างานคนสมัยนี้ก็บ้างานกันซะเยอะด้วยสิอืม <laughs> นะคะแต่แม่หมอนี่เป็นคน อืมถือว่าไม่บ้างานค่ะทำงานตามหน้าที่แล้วก็มีเวลาพักผ่อนทันทีนะคะเพราะว่าต้องดูดวงแล้วก็ดูลูกค้าทุกวันทุกวันถ้าไม่ได้พักผ่อนสมองนี่ก็คือแบบเบลอไปเลยก็จะกลัวว่าตัวเองจะไม่แม่นก็เลยต้องมีช่วงจังหวะเวลาในการพักผ่อนนะคะอ่าแล้วก็ช่วงนี้เลิกแบบเขาเรียกอะไรอ่ะเลิกงดดูช่วงกลางคืนละดูกลางคืนแค่ประมาณสามทุ่มวันศุกร์และวันเสาร์เท่านั้นนะคะที่เหลือก็กลางวันก็จัดเต็มกันไปเลยเนาะเพราะว่า เพื่อสุขภาพที่ดีอืมบำรุงเยอะช่วงนี้บำรุงตัวเองดูแลสุขภาพตัวเองเยอะนะคะหน้าก็เลยแบบอ่ะ <laughs> หน้าก็เลยแบบเนี่ยค่ะได้หน้าแบบนี้ค่ะ <laughs> อย่าอย่าอย่าเห็นทั้งตัวนะ อบอุ่นมาก <laughs> เป็นแม่หมอที่อบอุ่นมาก <laughs> อ้าวแกล้งตัวเองอีกแล้ว <laughs> เออคือคนไม่สบายอ่ะ ถ้าไม่สบายคือมองที่ตาจะดูออกเลยว่าพักผ่อนน้อยหรือเปล่าอะไรเงี้ย อ่า ใช่ แม่หมอก็ พักผ่อนน้อยแหละ แต่ตอนนี้พักผ่อนอิ่มละ เต็มที่แล้วนะคะ อ่ะ ไปเรื่องอื่นอีกแล้ว <laughs> มาดูดวงเกี่ยวกับเรื่องของคนว่างงานหรือคนที่อยากจะ อยากลาออกจากงานจะได้งานที่ใหม่หรือเปล่านะคะ ชาวราศีตุลอ่ะ มีโอกาสนะ เพราะว่างานที่คุณจะทำเนี่ยน่าจะจบแล้วล่ะ เดี๋ยวไปงานที่ใหม่ละ ราศีตุล <laughs> ได้แน่นอน คนว่างงานก็ได้งานแน่นอนนะคะ ได้งานค่ะ ต่อไปดวงของอ่าพนักงานประจำเงินเดือนประจำข้าราชการทั้งหลายนะคะ หนุ่มสาวชาวออฟฟิศทั้งหลายค่ะ เดือนนี้นะคะ คุณจะได้รับการอนุเคราะห์จากผู้หลักผู้ใหญ่นะคะ ทำให้คุณเนี่ยอยู่รอดปลอดภัยไปได้ ซึ่งจริงๆแล้วจะบอกว่าเดือนนี้ครึ่งเดือนหลังอะคุณมีเกณฑ์ที่จะไม่รอดด้วยแหละ มีเกณฑ์ที่จะเหมือนทำงานแล้วไม่เป็นระบบ ไม่เป็นระเบียบถูกตำหนิทำนู่นทำนี่ผิดเยอะแยะไปหมดเลยนะคะ แต่โชคดีที่มีผู้หลักผู้ใหญ่คอยเอ็นดู แล้วก็เมตตาอุปถัมภ์ทำให้ ช่วยเราได้ให้ผ่านจากเรื่องของงานที่มันแบบผิดพลาดได้นะคะ เขาก็จะช่วยคุณ อ่ะ ต่อไปดวงด้านของ อ่า อะไรนะ ดวงด้านของเจ้าของธุรกิจไม่ว่าเล็กว่าใหญ่หรือ อ่า ออนไลน์แม่ค้าออนไลน์ทั้งหลายนะคะ อ่า จะเป็นอย่างไรในครึ่งเดือนหลังมีนานี้ โอเคค่ะ มีความก้าวหน้าค่ะ อ่า บางคนที่เซ้งกิจการไปแล้วหรือปล่อยกิจการไปแล้วให้มันล้มให้มันจมไปละ มีเกณฑ์มีโอกาสที่จะได้เริ่มต้นใหม่ในครึ่งเดือนหลังของมีนาคมนี้นะคะ อ่า กำลังจะ เริ่มต้นใหม่ในทิศทางที่ดีกว่าเดิมค่ะ อ่ะ ก็ไม่เลวนะ เนาะ ไม่เลวราศีตุล ดวงด้านการเงินนะคะ ดวงด้านการเงินค่ะ ดวงด้านการเงินเนี่ย การเงินก็มีโอกาสที่จะเหมือนได้อะไรดีๆมาเหมือนกันนะ การเงินค่อนข้างดี อะไรที่เราเคยลำบาก เคยยากจน เคยไม่มีเงินในกระเป๋า ตอนนี้กำลังจะมีเงินเข้าสู่กระเป๋าแล้วนะคะ อ่า โดยเฉพาะพ่อค้าแม่ค้าหรือคนที่เป็นเจ้าของกิจการเนี่ย งานเริ่มเดิน เงินเริ่มมาแล้วค่ะ อ่า ก็ยินดีล่วงหน้าด้วยนะคะ อ่า ต่อไปดวงด้านศัตรูนะคะ ศัตรูจะมาขอคืนดี หรือเรียกว่าจากศัตรูกลายมาเป็นมิตรนะ แล้วเหมือนมิตรที่ดีซะด้วยซ้ำ อ่า ดีอีก ดีไปอีก <laughs> ต่อไปดวงด้านอุบัติเหตุ หรือว่าสิ่งที่ต้องระวังนะคะ ด้านอุบัติเหตุเนี่ย โอ้ ได้ ด้านอุบัติเหตุอะ จะบอกว่า คือเราอะ ไม่เป็นผู้ผิด คือด้านอุบัติเหตุเดี๋ยวอธิบายก่อน ด้านอุบัติเหตุเนี่ยมันมี มันมีนะคะ แต่เราเนี่ยไม่ใช่คนผิด แต่คนอื่นน่ะมาทำฮะ มา มาทำเราอะค่ะ อย่างเช่น คนอื่นมาขับรถชนท้ายเรา ขับรถมาชนเรา แล้วเขาต้องเอาเงินมาให้เราอะค่ะ เออ นั่นแหละ เขาต้องเอาเงินมาให้เรา อ่ะ เกณฑ์อุบัติเหตุจะเป็นแบบนี้ โดยที่เราไม่ได้ผิด แต่ว่าคนอื่นจะมาชนกับรถเรา หรือจะมาทำให้เราเสียหาย แล้วเขาจะต้องชดใช้เงินให้เรานะคะ อืม สิ่งที่ต้องระวังอีกอย่างหนึ่งก็คือ อ๋อ สิ่งต้องระวังไม่มีนะ นอกจากเรื่องของ อ่า อุบัติเหตุนี้นะคะ เพราะฉะนั้นก็ขับรถขับราอะไรก็ดูให้ดีนะคะ อ่า ต่อไป ดวงด้านสุขภาพค่ะ อ่า ด้านสุขภาพนะคะ ด้านสุขภาพเนี่ย อ่า แม่หมอก้อยว่าชาวราศีตุลบางท่านเป็นโควิดเรียบร้อยแล้ว <laughs> บางท่านเป็นโควิดเรียบร้อยแล้วใช่ไหมคะ กำลังอยู่ในเกณฑ์พักตัวฟื้นตัวและเก็บตัวนะคะ นั่นแหละ เกณฑ์โควิดก็มานะคะ อยู่ในเกณฑ์พักค่ะ มีสติแล้วก็ ช่วย ช่วยทำอะไรเพื่อสังคมหน่อย <laughs> อย่างเช่น ไม่ออกไปไหนนะคะ กักตัวนะ เรารู้ตัวเราเองนะคะ อ่ะ เดี๋ยวก็หายนะ เพราะนี่มีเกณฑ์กักตัวเต็มๆเลย หรือว่ารักษาโรงพยาบาลเต็มๆเลยนะคะ อ่ะ ต่อไป ดวงความรักนะ ดวงความรักนะคะ ดวงความรัก <laughs> อ่า คนโสดนะ คนโสดนะคะ คนโสด คนโสดเนี่ย จะไม่โสดอีกต่อไป เพราะว่าจะเหมือนมี เขาเรียกอะไร แม่ซื้อเหรอ แม่ซื้อหรือแม่สื่อ แม่สื่อเนาะ แม่สื่อ เดี๋ยวนี้ยังมีอีกเหรอ <laughs> ก็ว่าไปตามไพ่นะคะ จะมีแม่สื่อเนี่ยมาติดต่อให้ แม่สื่อจะเป็นเพื่อนเราก็ได้ หรือผู้หลักผู้ใหญ่นะคะ จะติดต่อให้ ให้ได้ลองคบหากันดูนะคะ แล้วก็คิดว่าคุณน่าจะพอใจกับคนคนนั้นนะคะ ที่เขาติดต่อให้นะคะ แต่ว่าถามว่ามีเกณฑ์แต่งงานไหมนะ ชอบเลย เจอแล้วชอบเลย แต่งเลย <laughs> อนุมัติเลยค่ะ อนุมัติจัดให้ไว ไวนะคะ ส่วนท่านที่มีแฟนแล้วนะคะ ในครึ่งเดือนหลังมีนาคมนี้จะเป็นอย่างไร โอเค ท่านที่มีแฟนแล้วให้ระวังท้องก่อนแต่งค่ะ <laughs> ไพ่ใบนี้หมายถึงการท้องก่อนแต่งนะคะ ใครที่อยากมีก็ยินดีด้วยนะคะ แต่ใครยังไม่พร้อมก็ดูแลตัวเองให้ดีนะคะ มีแน่บุตร <laughs> นะคะเอาละค่ะต่อไปคนที่แต่งงานแล้วมีครอบครัวแล้วอยู่กินกันแล้วนะคะอ่า เป็นอะไรที่สงบนะคะเดือนนี้สงบสุขแบบประหลาดอย่างที่ไม่เคยเป็นมาก่อนปกติก็จะทะเลาะกันนะแต่ช่วงเดือนนี้ทำไมถึงดูไม่ทะเลาะเออ <laughs> ก็ต่างคนต่างทำงานนะคะแล้วก็เรื่องของภายในบ้านรู้สึกว่ามันเริ่มสงบลงแล้วก็ยินดีด้วยนะคะเอาละค่ะ อ้อลืม <laughs> สายมูเตลูนะคะทำบุญที่ไหนดีในเดือนนี้นะคะ เอาละค่ะไหนดูสิ ทำบุญที่ไหนดีทำบุญกับคนหมู่มากนะคะอย่างเช่น สถานที่พักฟื้นของเกี่ยวกับโรงพยาบาลหรือโควิดนะคะยังคงบริจาคได้อย่างต่อเนื่องนะเพราะว่าในไพ่เป็นลักษณะของคนหมู่มาก ที่เกิดปัญหากันก็นั่นหมายถึงว่าคนที่เป็นโควิดนะคนที่เป็นโควิดเนี่ยเราไปบริจาคสิ่งของให้กับเขาหรือทางโรงพยาบาลหรือทางหน่วยงานหรืออะไรอะ ต่างๆเกี่ยวกับโควิดนี่แหละเอ่อเตียงสนามอะไรอย่างเงี้ย ไม่รู้ว่าตอนนี้ยังมีเตียงสนามอยู่หรือเปล่านะแม่หมอก้อยไม่แน่ใจนะคะแต่ถ้าเห็นบ้านไหนที่เขาเป็นก็เอาขนมหรือเอาของเอาอาหารไปแขวนไว้เนาะเพื่อช่วยกันเนาะสังคมไทยจะได้อยู่รอดเอ่อแล้วก็ สู้ไปด้วยกันนะคะโอเคสำหรับคลิปนี้แม่หมอก้อยขอตัวไปก่อนท่านไหนที่สนใจดูดวงส่วนตัวราคาประหยัดค่ะห้าร้อยเก้าสิบเก้าบาทลดเหลือสามร้อยห้าสิบเก้าบาทเท่านั้นเองอ่าท่านไหนที่สนใจก็ติดต่อทางเพจนี้ได้เลยนะคะหรือไม่ก็ติดต่อทางไลน์จะเร็วกว่านะคะ และลิงก์ของ ไลน์อยู่ใต้คลิปนี้แล้วอย่าลืมกดติดตามนะคะแล้วก็กดกระดิ่งเพื่อจะได้ไม่พลาดคลิปเพื่อจะได้ไม่พลาดคลิปถัดไปด้วยนะคะวันนี้แม่หมอก้อยไปแล้วสวัสดีค่ะ